ด้านสหรัฐและพันธมิตรนะคะก็หวั่นว่าทางการจีนค่ะจะระดมแฮกเกอร์ของจีนนะคะแล้วก็แฮกข้อมูลทางไซเบอร์ที่เป็นข้อมูลพื้นฐานด้านโครงสร้างสำคัญโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานบนเกาะกวมซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานทัพสหรัฐโดยระบุว่าถ้าการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นตามรายงานของสหรัฐจริงจะเป็นการก่อวินาศกรรมทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ต่อสหรัฐ โดยผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท Microsoft ของสหรัฐซึ่งเป็นผู้ผลิตและก็พัฒนาซอฟต์แวร์รายใหญ่ของโลกและหน่วยข่าวกรองจากกลุ่ม Five Eyes ซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรที่แบ่งปันข้อมูลข่าวกรองซึ่งประกอบไปด้วยสหรัฐ แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และสหราชอาณาจักรเปิดเผยรายงานโดยชี้ว่ามีกลุ่มแฮกเกอร์ชาวจีนที่ได้รับการหนุนจากรัฐบาลจีนทำการเจาะระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญบนเกาะกวมของสหรัฐซึ่งเป็นฐานทัพทหารที่สำคัญของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งผู้เชี่ยวชาญชี้ว่านี่เป็นการก่อวินาศกรรมทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ที่สุดต่อสหรัฐอเมริกา ขณะที่แมทธิว มิลเลอร์ซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้เปิดเผยว่าข่าวกรองสหรัฐพบมีแฮกเกอร์จีนกำลังสอดแนมเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานสหรัฐและจีนมีความสามารถในการก่อเหตุโจมตีทางไซเบอร์ต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญรวมไปถึงท่อส่งน้ำมันก๊าซระบบรางและจะเฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด